สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิกของ JoinAndCoin เจอกันอีกเช่นเคยกับส้มค่ะ ก็จะเป็นใครไม่ได้ก็ต้องเป็นส้มแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าส้มเป็นสายเลือดของ J&C ค่ะ ซึ่งวันนี้สายเลือดของ J&C ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิง เวลาที่เอาพูดง่ายๆ เป็นวันนั้นของเดือนเป็นเหมือนกันไหมโอ้ปวดท้องมาก ไม่อยากมา JoinAndCoin เลย รู้สึกอยากอยู่บ้านมันไม่ไหว หรือว่าใส่ผ้าอนามัยปุ๊บอึดอัดจะก้าวเท้าออกไปข้างนอกก็อุ้ยมันรัดตัวไปหมดมันหนาไปหมดมันไม่ระบายอากาศแต่วันนี้ค่ะเคล็ดลับของส้ม เพราะว่าส้มเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ใส่ใจสุขภาพ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าว่าจะเป็นผิวหน้าผิวกาย และสุขภาพภายใน ซึ่งวันนี้สิ่งที่ส้มพูดไปเอ๊ะทำไมเราพูดถึงการเป็นวันนั้นของเดือนเรากำลังพูดถึงเรื่องของผ้าอนามัยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอีกต่อไปนะคุณผู้ชมด้วยยุคนี้สมัยนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยการถ้าเกิดว่าที่เราเลือกผ้าอนามัยที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเรา อาจจะเกิดโรคให้กับเราก็ได้เอาพูดจริง แล้วสมมุตินะอันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ผ้าอนามัยแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สบายตัว มันจะเกิดอาการอาจจะแบบคันในร่มผ้าได้ ถ้าพูดขนาดนี้วันนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบค่ะวันนี้อยู่กับซูย่านะคะซูย่าวันนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นผ้าอนามัยที่ดูพิเศษกว่าผ้าอนามัยที่ส้มเคยใช้หรือเปล่าบอกเลยว่าใช่ค่ะซูย่าเป็นผ้าอนามัยสำหรับตอนกลางคืนนะคะตอนกลางคืนอันนี้เป็นห่อสีขาวฟ้า ถ้าเป็นตอนกลางวันจะเป็นห่อสีขาวม่วงถ้าเราพูดถึงซูย่าเหล่าสมาชิกจะทราบเลยว่าอ๋อเขาเป็นผ้าอนามัยติดแอร์ผ้าอนามัยติดแอร์ที่ใส่แล้วยังไงเย็นสบายไม่อึดอัดเหมือนเราใส่แล้วแบบ มัน warm อยู่ข้างล่างตลอดมันไม่ได้ warm แบบอุ่นนะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันถ่ายเทอากาศได้ดีหนึ่งห่อแบบนี้จะมีทั้งหมด8ชิ้นด้วยกันแต่ความยาวเพราะว่าเราใส่ตอนกลางคืนนะเผื่อใครมามากมาน้อยอะไรอย่างนี้เนาะก็ป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวมันเลอะผ้าปูที่นอนเดี๋ยวมันเลอะกางเกงชั้นในนี่ขนาด280มิลลิเมตรค่ะมาดูกันก่อนว่าวันนี้ทำไมเราต้องเลือกผ้าอนามัยติดแอร์กับยี่ห้อซูย่าของ JoinAndCoin ซึ่งจะบอกแบบนี้เป็นตัวแทนของผู้หญิงละกันก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาที่เราเป็นประจำเดือนแล้วแบบไม่อยากออกไปข้างนอกทำไมรู้ไหมคะมันหนา หนาช่วงล่างมากหนึ่งผ้าอนามัยที่ส้มใช้มันค่อนข้างหนาเพราะว่าบางทีเรามามากถูกไหมสองแล้วมันจะรัดตัวเพราะที่เราก้าวซ้ายก้าวขวาเนี่ยมันอึดอัด สามมันไม่ค่อยระบายอากาศพอเราพลิกซ้ายพลิกขวาอ้าวเดี๋ยวมันเลอะขอบเดี๋ยวบางทีมันเลอะเตียงอีกโอ้เละเทะค่ะฉะนั้นวันนี้พอเจอซูย่าผ้าอนามัยติดแอร์บอกเลยว่ามันตอบโจทย์ส้มจริงๆหนึ่งแน่นอนว่าติดแอร์ก็คือเวลามันใส่แล้วมันเย็นสบาย แต่มันไม่ได้ก่อให้เกิดโรคนะแค่เรารู้สึกว่ามันใส่แล้วมันอากาศถ่ายเทดีแล้วมันเย็นสบายมากๆเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราเดินไปไหนมาไหนค่ะเขาจะเหมือนห่อและกระชับอะตามรูปทรง ภายในของเราเนี่ยหรอกไหมไม่ได้ภายในแบบข้างในนะเวลาที่เราขอโทษนะคุณผู้ชมพูดง่ายๆคือเวลาที่เราแบบต้องแปะไว้ที่กางเกงชั้นในถูกไหมคะเขาก็จะห่อตัวแล้วก็กระชับตามกางเกงชั้นในของเราเวลาที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะง่ายกับความเคลื่อนไหวและมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่น่ารำคาญแน่นอนว่าพอมันดีอย่างนี้เขาก็จะเพิ่มความมั่นใจและเพิ่มความปลอดภัยกับเราว่าก็จะไม่เลอะเทอะเปื้อนไงจะใส่นอนใส่ไปอ๋อบางทีบางคนออกไปข้างนอกหรือใส่บางคนเนี่ยเอาผ้าอนามัยตอนกลางคืนนะมาใส่กลางวันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าใส่ได้ไหมได้ก็จะเพิ่มความมั่นใจอีกระดับหนึ่งค่ะแน่นอนว่าพอเขาดีขนาดนี้ใส่แล้วมันเย็นสบายก็จะใส่แล้วเนี่ย มันจะไม่หนาวจนเกินไปแต่ว่าระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วป้องกันการซึมเปื้อนได้อย่างดีมากๆเลยนอกจากนี้เขายังป้องกันพวกแบคทีเรียต่างๆที่มันหลบซ่อนอยู่ทำให้มันไม่เกิดโรคแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ส้มชอบมากของซูย่าผ้าอนามัยติดแอร์ของ JoinAndCoin เนี่ยนะคะสำหรับทุกสูตรเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ในการตรวจโรคเองได้อีกด้วยสาวๆหลายคนตกใจเพราะว่าอ้าวมันจำเป็นหรือเปล่าเอาคุณผู้ชมมันจำเป็นนะบางทีเนี่ยการที่เราเป็นผู้หญิงบางทีเราต้องตรวจภายในถูกไหมคะแต่บางคนไม่กล้าที่จะไปหาคุณหมอที่ตรวจภายในวันนี้ค่ะซูย่าก็เลยบอกว่าอ๋อนั้นเขาก็จะมีเป็นอุปกรณ์ในการที่เราสามารถตรวจโรคได้เองอยู่ในทุกๆห่อของผ้าอนามัยติดแอร์ยี่ห้อซูย่านี่แหละเราสามารถตรวจเองได้เลยค่ะจะได้ไม่อายด้วยนะเราก็บางทีเราอาจจะไม่สะดวกไปหาคุณหมอเนาะทุกห่อจะมีหมดค่ะก็สมมติเวลาที่เราตรวจเนี่ยเขามีอุปกรณ์ใช่ไหมเราก็จะสังเกตจากสีของผ้าอนามัยว่ามันเปลี่ยนไปรูปแบบไหนว่าประจำเดือนของเราเนี่ยกลายเป็นสีอะไรแล้วถ้ามีความผิดปกติปุ๊บค่อยไปหาคุณหมอก็ได้ค่ะก็ฝากเอาไว้วันนี้เนี่ยส้มว่าสาวๆหลายคนน่าจะมีปัญหาเหมือนที่ส้มมีเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้คุณผู้ชมนะคะมีความสุขกับการเป็นวันนั้นของเดือนโดยเฉพาะเวลากลางคืนเลือกสูย่าผ้าอนามัยติดแอร์ค่ะสั่งซื้อเลยดีกว่า2ช่องทาง1แอปพลิเคชัน JCM Commerce นะคะกดดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะและ2 JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายแน่ๆเป็นหนึ่งสินค้าที่ต้องบอกว่าสมาชิกหลายคนชอบมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่มีต้องมีแล้วล่ะค่ะกับซูย่าผ้าอนามัยติดแอร์นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าส้มจะมาแนะนำใหม่ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆบ้างของ Joy and Coin สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ